อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า อ่าเติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆ ใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร ฮี
ฮะสวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade นะครับ อันนี้ก็มีคนถามหมีเยอะนะครับ เรื่องจิตกายากับวายุนะ อ่า มันจะอยู่ในช่องนี้นะครับ เห็นไหมครับคำว่า ร้านเหรียญแปดสำนัก ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราจะต้องใช้คัมภีร์พวกนี้ยาวเลยนะครับ มีคนถามหมีบอกว่าเออวายุโศกเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อกิจจิตกายาหรือเปล่า เราสามารถข้ามไปวายุโศกเลยนะไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องทำจิตกายาเนี่ยให้เลเวลสิบก่อนนะ มันถึงจะใส่ได้ ก็คือว่าเราจำเป็นต้องไปทำจิตกายาก่อนครับ ยาวเลยนะ แล้วก็จิตกายาเนี่ยมันเป็นคัมภีร์ทอง ซึ่งเราจำเป็นต้องใส่ครับ เพื่อนๆงงไหม เพราะว่าต่อให้เราไปปลด แปดสิบสี่ ใช่ไหมอย่างมากเราอัพได้แค่เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามยังไงยังไงมันก็ไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะเราต้องปลดจิตกายาให้เลเวลสิบก่อน เพราะว่าปลดจิตกายาเนี่ย นอกจากที่เลเวลสิบเนี่ยได้ ซี พี เยอะแล้วเนี่ย มันยังได้การ damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางคนอาจจะบอกหมีอะบอกว่า เฮ้ย โอ้โห ผมไม่ได้สายแท้งผมไม่ต้องเป็นต้องใช้ แต่หมีจะบอกเลยนะ ต่อให้คุณเป็นสาย damage สายล่มสายอะไรก็แล้วแต่มันต้องใส่หมด เพราะเวลา war เนี่ย มันไม่ได้ตีกันหนึ่งหนึ่งแล้วเว้ย เพื่อนๆพอเข้าใจป่ะ เวลา war สงครามฝ่าย เราโดนตีนทีเป็นสิบ ยี่สิบ ยี่สิบคน เพื่อนๆคิดตามหมีเลยนะ สมมติตีนหนึ่ง damage หักไปสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบตีนลดไปเท่าไหร่ สิบตีนลดไป หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมีพูดถูกป่ะ เท่ากับว่า damage หายไปเท่านึงอ่ะหมีจะบอกเลยนะ ตอนที่หมีใส่ war เนี่ยกับไม่ใส่อ่ะ ต่างกันมากนะ ตอนตอนใส่เนี่ยโอกาสตายยากกว่าเยอะ จะเห็นเลยว่าตัวเราถึกกว่าเดิมเยอะ แต่ตอนที่เราไม่ใส่เนี่ย โอ้โห โดน ถ้าหมีเล่นจินบูอะตัวมันนิ่มอยู่แล้วอะโดนอะไรที่โดนแล้วหน่อยกูก็นอนแล้วหงายขาชี้ฟ้า เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกครับ ยังไงยังไงเราก็ต้องเราก็ต้องใช้จิตกายาเนี่ยให้เรียกว่าสิบ จะเป็นอาชีพไหนก็ต้องใส่หมด เฉพาะตอนวอสงครามไฟอะไรก็แล้วแต่ที่โดนยำตีนเนี่ยเราต้องใช้ครับ และอย่างที่เลเวลสิบมันเหมือนของฟรีเลยถูกไหมครับ ซึ่งมันจะช่วยทำให้ ซี พี เราบวกเยอะกว่าคัมภีร์ม่วงเยอะ เดี๋ยวหมีเปิดให้ดูครับเผื่อเผื่อเผื่อเพื่อนจะเข้าใจนะ อ่าเห็นไหมครับ สุดท้ายแล้ววายุโศกเห็นป่ะเราก็ต้องมาใส่อีกช่องหนึ่งเพราะฉะนั้นคัมภีร์ม่วงเราจะใส่สองสุดท้ายเนี่ย คือหมีจะบอกนะ เล่นเซฟนอกเนี่ยเขาใส่คัมภีร์ทองกันหมดเลยห้าแต่ว่ามันต้องใช้เวลาไงเพื่อนๆพอเข้าใจป่ะอ่าอย่างเช่นของหมีใส่หยกเซี่ยวใช่ไหมคัมภีร์หลักคัมภีร์รองจิตกายานี่หมีได้สองแล้วต่อไปก็วายุโศกวายุโศกก็เป็นสามถูกไหมครับต่อไปก็มันอยู่ที่ว่าเราเลือกแล้วต่อไปเนี่ยของหมีหมีเล่นจินบูหมีก็ต้องเอาเป็นฝึกยุทธเอ่อ เอส พี อาร์ เห็นไหม เพราะมันโดยตรงกับหมี เพิ่ม เอส พี อาร์ และ Echo ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากนะแล้วมันบวก status เยอะมากนะ และอีกอันนึงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกครับบางคนก็ เลือกถือก็วิทหรือคอนแต่ส่วนใหญ่เขาจะเลือกเอ่อคอนกันมากกว่านะ หรือถ้าเพื่อนๆเอา damage ก็เอาทาง เอส พี อาร์ แล้วก็ Dex ไปก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะสรุปสุดท้ายแล้วก็คือว่าอย่างที่หมีบอกคือ อ่าคัมภีร์ จิตกายาต้องอัพให้เลเวลสิบแน่นอนครับ เพราะว่ามันต้องปลดก่อนถูกไหมถึงจะเอาวายุโศกได้นะมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ อ่าคลิปนี้หมีก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาแค่อธิบายให้ฟังเฉยๆนะว่าเออมันจำเป็นนะของมันจำเป็นนะที่เราต้องอัพจิตกายาให้เต็มก่อนถึงจะมาบทได้นะครับอ่ายังไงคลิปนี้ก็อาจจะช่วยผู้เล่นที่กำลังลังเลอยู่เพราะว่ามีเห็นผู้เล่นหลายคนมากเลยนะเขาบางคนอ่ะเขาบอกว่าเขาเก็บอ่ะรอไปซื้อวายุโศกเว้ยความเป็นจริงมันไม่ได้ยังไงเพื่อนๆก็ต้องมาซื้อจิตกายาก่อนถึงจะไปซื้อวายุโศกได้นะครับก็ตามนี้ครับมีคนดองเหรียญเยอะมากนะมีเห็นบางคนอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาดองไอเนี่ยไอเหรียญแปดสำนักอ่ะสี่ห้าหกหมื่นแล้วว่าเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอตอนเออแปดสิบสี่แปดสิบหกแปดสิบแปดเก้าสิบเก้าสิบสองผมค่อยซื้อทีเดียวเลยครับพี่อันนั้นมันไม่ได้นะมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้มันข้ามขั้นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่หมีบอกครับเผื่อคลิปนี้หมีจะไปมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ อ่ายังไงก็ขอบคุณ donate นะครับเออช่องหมีเปิด donate แล้วนะครับผมเผื่อเผื่อใครอยากจะสนับสนุนค่าขนมหมีหมีได้นะครับตอนนี้ donate ก็มีคุณคูเปอร์นะครับ สามพัน บาทอันดับหนึ่งนะครับอันดับสองซาคี สองพัน บาทอันดับสามพลอยเผื่อใครอยากจะมา donate ช่องหมีได้หมีจะขึ้นชื่อให้เลยครับแล้วก็ลงทุกคลิปเลยนะย้ำว่าลงทุกคลิปเลยสมมุติตอนนี้หมีทำห้าเกมใช่ป่ะวันหนึ่งหมีลงสาม สี่ ห้าคลิปหมีลงเกมไหนหมีลงชื่อติดชื่อให้หมดเลยแล้วหมีเป็นคนทำคุ้มเพื่อวันหนึ่ง สามถึงห้า คลิป เดือนหนึ่งกี่คลิปอะร้อยคลิปอะเพื่อนๆตกไปวันละสิบบาทเองถูกกว่านั้นอีก <laughs> ก็เผื่อเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนช่อง Lucky Bear นะครับให้หมีมีค่านมต่อไปนะครับหมีดูดนมดุมๆๆเลยนะ <laughs> อันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับและอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับ Moonlight Blade พิมพ์ใต้ข้อเอ่อพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube บอกได้นะอย่างอันนี้มีคนถามหมีหมีก็เลยมาทำให้นะครับเอายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับ